สวัสดี PPFC Big Survey ทุกท่านนะครับ วันนี้ ผมมีคลิปนะครับ ผมมี พระปิดตาหลวงพ่อพัฒน์นะครับ มาให้รับชมนะครับ อันนี้เป็นพระปิดตาจัมโบ้101ปีนะ ปิดตาจัมโบ้2นะครับ ได้มา1ลุ้นนะครับ เป็น ลุ้นในซีนเดิมนะครับ ลุ้นซีนเดิม นะเดี๋ยวมาดูนะว่าจะได้เนื้ออะไรนะครับ ดูเนื้อซีนเดิมนะครับตลับกล่องจะเป็นสีน้ำเงินนะ ถ้าปิดตานี่ก็ไม่ได้เอามา เยอะมากนะครับเท่าพระเหรียญนะครับแต่ว่าทีมงานผู้สร้างก็ มีชื่อในเรื่องการสร้างพระปิดตาอยู่แล้วนะครับสำหรับพระปิดตาจัมโบ้นะหลายๆหลวงพ่อนะครับที่เขาสร้างนะ สำหรับรุ่นนี้นะ ปิดตาจัมโบ้101ปีหลวงพ่อพัฒน์นะ สร้างออกปี 2565 นะครับ เดี๋ยวมาดูด้านในนะผมได้รายการอะไรนะ แต่พระปิดตานี่ต้องบอกก่อนว่า รายการมีเยอะนะแล้วผมก็ไม่ได้ค่อย ริแม่นเท่าไหร่นะครับต้องดูไปรายการนะ พี่ๆท่านใดที่รู้นะครับสายพระปิดตานะก็ สามารถ พิมพ์คอมเมนต์นะครับ มาได้นะให้ความรู้กันนะครับ อันนี้เป็น อันนี้น่าจะเป็นว่านเป็นผงงอชอนะครับ นะโรยผงงอชอแน่นอนนะแต่ว่า จะเป็นเนื้ออะไรนะครับ ตรงนี้ นะแต่ว่าโรยผงงอชอแน่นอนนะครับ สีขาวๆนะครับแล้วก็มี จีวรหลวงพ่อด้วยนะ แต่ว่าเป็นเนื้ออะไรนี่ผมก็ไม่มั่นใจนะ คล้ายๆชันมากนะแต่ไม่ใช่นะผม น่าจะออกเป็นสีแบบเทาๆนะครับเนื้อนะฮะ นะดูผ่านกล้องอาจจะออกเป็นสีฟ้าๆนะแต่ว่า องค์จริงนี่จะเป็นสีเทานะ รุ่นนี้มี งานฝังตะกรุดด้วยนะครับแต่ว่าผมได้เป็น เนื้อนี้นะ นี่นะครับ นะทีมงานป้อมสกลนะผู้จัดสร้างนะสำหรับ รุ่นนี้นะครับแล้วก็หลายๆรุ่นนะที่ผ่านมานะ หลายๆหลวงพ่อด้วยนะครับ ล่าสุดนี่ก็หลวงพ่อพัฒน์นี่สร้างเยอะอยู่นะสำหรับของ ป้อมสกลนะทีมงาน หรือว่าทีมงาน11เสือนะครับ นะเป็นรุ่นนี้เป็นมวลสารพระปิดตานะหลวงปู่โต๊ะเลยนะมวลสารหลวงปู่โต๊ะโดยตรงเลยนะ หลายเกจิอาจารย์นะครับ นะที่ร่วมปลุกเสกนะครับหลายเกจิอาจารย์ทั่วฟ้าเมืองไทยเลยนะ ที่สร้างที่ร่วมปลุกเสกนะ รุ่นนี้ปลุกเสก4วาระนะครับ ปลุกเสก4วาระ วาระที่1นี่ปลุกเสกที่วัด มหา เจดีย์นะครับกลางน้ำนะหลวง วัดน้อยด้วนนะครับ แล้วก็วาระที่2ก็วัดบ้านไร่นะหลวงพ่อทองนะ วัดที่3นะครับวัดที่3นะวาระที่3ก็วัดป่าใต้พัฒนารามนะครับ นะวาระที่4ก็มากลับมาวัดห้วยด้วนนะครับ โดยหลวงพ่อพัฒน์นะ นี่นะปลุกเสก4วาระเลยนะครับ พิธีเข้มขลังนะครับ นะ ปลุกเสกวันที่17มิถุนายนนะครับ65นะ มิถุนายนนะครับ2 เดือน3 เดือนที่ผ่านมานะครับ นี่ครับ สวยมากนะครับ โรยผงมอชอนะสีขาวนะ คือ เต็มเลยนะครับหนามากนะ มีหลายลุ้นหลายรายการนะครับฝังตะกรุดนะครับฝังสะดือนะมีเยอะมากนะตะกรุดเงินตะกรุดทองคำนะ ทองแดงนะครับ มีเยอะอยู่นะฝัง งานนะครับ มีรายการเยอะนะอันนี้เลขโค้ด982นะครับ เลขโค้ด982องค์สวยอยู่นะพระปิดตานะ ก็สวยอยู่นะ นี่นะ ตอนนี้ก็เช่าหาบูชากันได้อยู่นะ แต่ว่าใครชอบแบบว่าโรยผง แบบนี้นะครับนะ เนื้อนี้นะก็ ติดต่อสอบถามได้นะผมเอา ราคา250นะครับรวมส่งให้นะ ใส่ใครสายพระปิดตาไม่ควรพลาดนะครับสวยๆแบบนี้นะ สอบถามเข้ามาได้นะ ส่งนะครับพร้อมส่งให้เลยนะครับ ก็ประมาณนี้สำหรับรุ่นนี้นะครับเดี๋ยว คลิปหน้ามาเจอกันใหม่นะครับกับพระผงปิดตา นะของ หลวงปู่โต๊ะเลยนะครับแต่ว่า ไม่ใช่ของหลวงพ่อพัฒน์นะครับแต่ว่าปลุกเสก แบบปิดตาย้อนยุคนะครับเดี๋ยวมาเจอกันอีกคลิปต่อไปนะ นี่นะครับแล้วก็มีรุ่นนี้นะครับใครสนใจนะ5แชะนะครับหลวงพ่อทองนะครับ รุ่น5แชะหลวงพ่อทองนะสวยๆเลยครับแต่ละเนื้อนะ นี่ครับ ราคาเหรียญละ350รวมส่งนะครับ350นี่ครับ มี งานลงยาสวยๆและงานลงยาลาวาด้วยนะ อันนี้เป็นทองทิพย์นะครับ ลงยาลาวาเขียวนะ หน้ากากทองทิพย์นะครับ นี่นะครับสวยๆแบบนี้นะ นี่ก็ ลาวาสีน้ำเงินนะครับ นี่ลงยาไล่สีนะสีแดงดำนะ นี่ครับสวยๆเลยครับแต่ละเหรียญนะ นี่ลงยาแดงนะครับ นี่นะครับ ใครสนใจเหรียญไหนก็สอบถามได้นะเพราะว่าผมมี รุ่นนี้ก็ตอนนี้ก็หายากแล้วนะครับ ไม่มีใครมาให้เช่าบูชาแล้วนะหายากแล้วนะครับสำหรับพระ หลวงพ่อทองนะครับใส่หลวงพ่อทองนะ เป็น รุ่น5แชะนะครับรุ่น5แชะ หลวงพ่อทองนะครับ นี่นะ สวยๆเลยนะครับ แต่ละเหรียญนี่สวยๆอย่างนั้นนะ ใครสนใจก็สอบถามเข้ามาได้นะ มีจำนวนจำกัดนะ